เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโดนแม่ด่าเรื่องนี้ ก่อนอื่นชูมือขึ้นมา ห้า นิ้วกดปุ่มไลค์และกดติดตาม และคอมเมนต์กันมาว่ารักแม่ เพราะว่าทุกคนก็ต้องรักแม่ใช่ไหม ใครรักแม่คอมเมนต์เลย เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโดนแม่ด่าเรื่องเล่นโทรศัพท์ ประจำเลยค่ะ ยิ่งดึกๆทีไรแม่บอกว่าปิดเครื่องนอนได้แล้ว แต่ความเป็นจริงก็คือยังไปคุมโป่งแล้วก็ยังเล่นต่อ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโดนแม่ด่าเรื่องเล่นเกม แม่บอกว่าให้เล่นเกมวันละสองชั่วโมง แต่ที่ไหนได้เล่นวันละแปดชั่วโมง เล่นทั้งวันไม่ทำอะไรแล้วไม่กินไม่นอนเล่นแต่เกม เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโดนแม่ด่าเรื่องไม่ยอมอาบน้ำพี่นุ่นเนี่ยประจำเลยนะ เวลากลับมาจากโรงเรียนทีไรจะไม่อาบน้ำก่อนจะยอมไปเล่นเกมก่อนค่ะ แม่ก็ด่าไปตามระเบียบ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโดนแม่ด่าเรื่องไม่ยอมทำการบ้าน บางทีกลับมาบ้านเหนื่อยๆก็อยากพักผ่อนก่อนไม่อยากต้องทำการบ้าน เฮ้ยแต่ว่าโดนแม่ด่าก็ต้องลุกไปทำอีกแล้วนี่ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยโดนแม่ด่าเรื่องตื่นสาย แม่บอกว่าทำไมยังไม่ตื่นอีกเนี่ยมันใกล้เวลาเข้าแถวแล้วนะเหลือกี่นิ้วกันคอมเมนต์บอกหน่อย